โอ้โห คุณผู้ชมครับ วันนี้มีแข่งครับ สองสโมสรตัวแทนจากประเทศไทยครับ แพ้ไม่ได้ครับ บี จี บุกปะทะโปฮังสติลเลอร์ ทีมแกร่งจากเกาหลี อิชิอิจะทำอย่างไร ขณะที่ราชบุรี F.C. ก็ต้องชี้ชะตากับสโมสรนำดิมจากเวียดนามครับ เดือดทั้งคู่มาดูกันนะครับ พร้อมอัปเดตซีเกมครับ AEC ซัดเขมรจงใจป่วนซีเกมไทยเกิดอะไรขึ้น มาดูกันนะครับ พี่น้องบอลไทย คลิปนี้สนับสนุนโดย เปื้อยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกนเน่พัทเนเก็ตกาโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกนเน่พัทเนเก็ตกาโนล่าบาร์อร่อยดี มีโปรตีนด้วยไปซื้อเองเซเว่นอีเลฟเว่นสิบห้าบาท ขายแล้วซื้อเลยไปสิ ไปสิเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นอื้อฉาวขอพูดถึงเรื่องนี้ก่อนเลยครับ เพราะว่าเรื่องราวของการที่เขมรครับออกมายืนยันว่าขอถอนตัวออกจาก แปด การแข่งขันชนิดกีฬาในซีเกมที่ประเทศไทยนะครับ ซึ่ง แปด กีฬาดังกล่าวก็มีทั้งยูโด คาราเต้ ปัจจักสีรัตเปตอง มวยปล้ำ บูซู เซปักตะกร้อ และก็ฟุตบอล เรื่องนี้นะครับกลายเป็นข้อสงสัยเป็นวงกว้างมากๆว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยฝั่งของอาเซียนมีการออกมาซัดเขมรว่าเรื่องนี้เป็นพฤติกรรมที่จงใจ แล้วก็ต้องการให้เกิดปัญหานะครับ ซึ่งต้องเล่าแบบนี้ก่อนนะครับ หลายคนอาจจะงงนะว่าทำไมเขมรเนี่ย ถึงเลือก ตัดสินใจถอนแค่ แปด ชนิดกีฬา แล้วยังคงไว้นะครับในการแข่งขันซีเกมอีก สิบสาม ชนิดกีฬา ข้อที่จริงมันอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชม เรื่องราวนี้นะครับทางฝั่งของอาเซียนเนี่ยมีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าการถอนบางชนิดกีฬาของเขมรในครั้งนี้เนี่ยเป็นการจงใจและก็เป็นการวางแผนมาอย่างดี เพราะมีการรายงานว่าถ้าหากเขมรเนี่ย ต้องถอนตัวออกทุกกีฬาเขมรเนี่ยจะงานเข้าเพราะว่าจะเป็นการละเมิดกฎโอลิมปิกซึ่งหลักการความเป็นกลางของกฎบัตรโอลิมปิกเนี่ยให้ความสำคัญสูงสุดกับความเป็นกลางทางการเมืองการดึงการเมืองหรือความขัดแย้งระหว่างประเทศมาเป็นเหตุผลเนี่ยมันจะนำไปสู่การถูกบอยคอตครับซึ่งจะขัดต่อจิตวิญญาณของโอลิมปิกความเสี่ยงดังกล่าวเนี่ยมันเคยมีการออกมาพูดแล้วนะครับจากรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาเยาวชนกีฬาของเขมรที่ยอมรับว่าการถอนตัวทั้งหมดเนี่ย ละเมิดกฎบัตรโอลิมปิกแน่และจะนำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์ในระดับโลกซึ่งเขมรไม่ต้องการเขมรอยากให้โลกเนี่ยมองว่าเขมรดูดีนะครับก็เลยมีการวางมาตรการนะครับการถอนเนี่ยนะครับก็เรียกว่าใช้เล่ห์เหลี่ยมนะถอนแปดกีฬาออก แต่ว่ายังคงกีฬาอย่างวอลเลย์แล้วก็เทควันโดไว้ซึ่งส่ง แบบแข่งขันตามปกติ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อาเซียนมาวิเคราะห์ก็คือการถอนตัวออกจากกีฬามหาชนอย่างฟุตบอลเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ของซีเกมเนี่ย จะส่งผลมากๆนะครับในเชิงภาพลักษณ์ต่างๆของเขมรตอนแรกเขมรวางไว้ว่าถ้าพวกเขาถอนเนี่ยเราอ้างเหตุผลเนี่ย ทีมฟุตบอลที่เข้าร่วมซีเกมเนี่ยจะเห็นใจและเห็นด้วยแต่อย่างที่ผมบอกผมพูดไปแล้วก่อนคลิปหน้านี้ในคอมเมนต์เนี่ยโอ้โหโดนด่ายับเพราะว่า มันเป็นการไร้สปิริตไร้สัจจะนะครับไม่มีความเป็นน้ำใจนักกีฬานะครับเรียกได้ว่าธาตุแท้โผล่มา ประเด็นนี้นะครับ เอ ซี ก็เลยออกมาซัดเขมรอย่างเต็มๆนะครับว่าการเดินหมากแบบนี้เนี่ยมันคือการพยายามหลีกเลี่ยงการผิดกฎบัตรโอลิมปิกแบบเต็มรูปแบบ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับประชาคมกีฬาอาเซียนเนี่ยออกมาพูดถึงเรื่องของสปิริตนะครับและสิ่งสำคัญคือความจริงใจของเขมรเนี่ยไม่มีเลยนะครับก็คือเรียกได้ว่านะครับดึงทุกเรื่องราวนะครับทุกความขัดแย้งอะไรต่างๆการเมืองเอามาสอดประสานไว้ในวงการกีฬาอาเซียนซึ่งเรื่องนี้ต้องดูแบบยาวๆนะเพราะอย่างที่บอกว่าไอ้เรื่องเล็กๆแบบนี้แหละนะครับเขมรเองเนี่ยยอมรับนะว่าแหมวางแผนมาชัดแต่สุดท้ายนะครับก็ไม่สามารถหลอกตาชาวอาเซียนได้นะครับอาเซียนเนี่ยจับผิดสังเกตแล้วว่าโอ้โหเขมรนี่มันร้ายลึกจริงๆนะครับทุกอย่างเนี่ยเวลาจะเป็นคำตอบเองอย่างที่หลายคนเองน่ะนะครับแอบกังวลใจว่าเราเนี่ย แหมถูกเรียกว่าโดนสแกมเมอร์ไปทั่วโลกนะครับใส่ร้ายป้ายสีเยอะแยะแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับ คือของดีอะนะครับอยู่ที่เวลานะครับเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์และการแข่งขันซีเกมครั้งนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นการกระชากหน้ากากของเขมรออกมาแล้วนะครับว่าเป็นประเภทพวกขี้แพ้ชวนตีนั่นเองคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกรณีนี้นะครับเรียกว่ากำลังเป็นประเด็นสดๆร้อนๆช่วงนี้จะมีอัปเดตซีเกมมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับเพราะว่ากำลังจะเข้าสู่มหกรรมที่ประเทศไทยของเราจะเป็นเจ้าภาพแล้วนะครับก็ช่วงนี้โหประเด็นหนักมากเขมรนี่งองแงจนถูกด่าไปทั่วแล้วนะครับเลยนำมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนคราวนี้มาเข้าเรื่องประเด็นเรื่องราวของฟุตบอลกันหน่อยครับต้องบอกว่าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะยังมีอีกสองสโมสรตัวแทนจากประเทศไทยเราที่จะลงสนามนะครับในรายการฟุตบอล เอฟ ซี Champions League ทู กันหน่อยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอพูดถึงคู่ที่ บี จี ปทุมครับจะบุกไปเยือนโปฮังสตีลเลอร์นะครับเป็นเกมสำคัญนะครับของกลุ่มนี้กันเลยทีเดียวนั่นก็คือกลุ่ม S สถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ย เทมปิเนสโรเวอร์นำเป็นจ่าฝูงนะครับแข่งสี่นัดชนะสามเสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครมีสิบแต้มนะทีมจากสิงคโปร์โหดมากนะครับขณะที่อันดับสองก็คือโปฮังสตีลเลอร์แข่งสี่นัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีเจ็ดแต้มนะครับตามมาด้วย บี จี ปทุมนะครับแข่งสี่นัดชนะสองแพ้สองมีหกแต้ม กลายเป็นเกมตัดสินอนาคตของ บี จี เลยนะครับภายใต้การนำทัพของมาซาทาดะอิชิที่ขณะนี้ไปเก็บตัวอยู่ที่เกาหลีแล้วนะครับ โดยคาดกันว่าเกมนี้เนี่ยทางฝั่งของ บี จี เองอ่ะมีอะไรก็ต้องใส่สุดแล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเกมแรกเล่นในบ้านนะครับ บี จี ตอนนั้นอิชิไม่ได้คุมเนาะก็พลาดแพ้โบฮังสตีลเลอร์ในบ้านนะครับแต่เกมนี้ บุกไปเยือนโบฮังสตีลเลอร์อย่างน้อยเนี่ย ก็ต้องไม่แพ้กลับมาให้ได้นะครับเพราะว่าเกมนัดสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยว บี จี จะได้กลับมาเล่นในบ้านเจอกับเทมปิเนสโรเวอร์ต้องบอกแบบนี้ครับว่าฝั่ง บี จี เองนะครับก็เรียกว่านำนักเตะไปเต็มอัตราศึกแหละนะครับหวังว่าครั้งนี้เนี่ยพวกเขาจะได้ผลลัพธ์ที่สุดเซอร์ไพรส์จุดสังเกตอยู่ตรงนี้ครับ บี จี ในยุคของ อิชิอินะครับตั้งแต่ที่เขาเข้ามารับตำแหน่งคุมทีมกระต่ายแก้วเนี่ยนะครับยังไม่แพ้ใครนะครับนับตั้งแต่เกมแรกที่แซงชนะชลบุรีสองประตูต่อหนึ่งจากนั้นเจอกับคาย่าก็ชนะ สองหนึ่ง แต่ว่าสองเกมหลังในลีกเนี่ย บี จี เสมอทั้งสองเกมนะครับทั้งเกมที่เปิดบ้านเสมอระยองหนึ่งประตูต่อหนึ่งและล่าสุดเนี่ยก็บุกไปเยือนราชบุรีก่อนที่จะเสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์ สี่เกมของ อี ชีเนี่ยชนะสองเสมอสองยังไม่แพ้ใคร ดังนั้นเนี่ยหลายคนก็คาดคิดว่าเฮ้ย การไปเยือนโปฮังสตีลเลอร์แล้วมีโค้ชอย่าง อี ชีเนี่ยก็อาจจะทำให้ บี จี เนี่ยพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นทีมลุ้นเข้ารอบได้เหมือนกันแล้วแบบนี้เลยนะครับขุมกำลังของ บี จี อ่ะจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับนำทัพโดยพี่ใหญ่ชนาธิป สรงกระสินธ์รวมไปถึงสารัชอยู่เย็นนะครับแล้วก็พร้อมด้วยขุมกำลังหลักคนสำคัญอย่างเจริญศักดิ์แล้วก็เอกนิษฐ์ปัญญา ลุยเกาหลีในครั้งนี้วิเคราะห์ฟันธงนะผมมองว่า บี จี ในยุคของอิชิอาจจะมีพลังบางอย่างนะครับอาจจะมีทีเด็ดนะอันนี้เป็นแค่วิเคราะห์ส่วนตัวนะผมว่า บี จี ไม่แพ้นะครับแต่จะชนะหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไงผมฟันธง บี จี ไม่แพ้นะครับ ถ้าเซอร์ไพรส์บุกชนะแต่ถ้า ดีหน่อยก็อาจจะเสมอนะครับก็มาติดตามนะ สิบเจ็ดนาฬิกาคู่นี้ บี จี Sport ถ่ายทอดสดนะครับคุณผู้ชม ขณะที่อีกหนึ่งคู่ เกมนี้ก็เดือดก็มันไม่แพ้กันนะครับก็เป็นทางด้านของราชบุรี เอฟ ซี จะเปิดบ้านนะครับนี่ก็ศึกชี้ชะตานะเจอกับนำดิน ทีมจากลีกเวียดนาม จี จี นำดินเนี่ยสัญลักษณ์ของพวกเขาถ้าถ้าในยุคนี้นะถ้าพูดถึงนำดินเนี่ยผมก็จะนึกถึงเหงียนซวนซอนตลอดนะครับแต่ว่าเหงียนซวนซอนเนี่ยก็เพิ่ง comeback กลับมาลงสนามได้แล้วก็ลงในลีกนะผมเห็นแวบๆอยู่สถานการณ์ของกลุ่มราชบุรีหรือกลุ่ม F เนี่ยนะครับหนึ่งทีมที่ต้องยอมเขาเลยก็คือกัมบาโอซาก้านะครับสี่นัด ชนะสี่เกมรวดสิบสองคะแนนเต็มให้เขาเข้ารอบไปเถอะครับแข็งแกร่งขนาดนี้แต่ว่าอย่างที่บอกว่าราชบุรีช่วงหลังก็เร่งเครื่องนะครับเอาชนะอีสเทิร์นนะครับไปกลับนะครับแล้วก็ยิงแบบประตูแบบถล่มทลายทำให้เกมที่จะเปิดบ้านเจอกับนำดินนะครับคะแนนเท่ากันนะตอนนี้แต่ว่าราชบุรีเนี่ยนะครับมี head to head ที่ยังเป็นรองเพราะว่านัดแรกที่เจอกันของรายการนี้ราชบุรีบุกแพ้สามประตูต่อหนึ่ง ดังนั้นถ้าจะดึงโมเมนตัมกลับมาเนี่ย ทีมราชันมังกรต้องชนะอย่างต่ำสองประตูต่อศูนย์คือชนะในระยะห่างสองลูกนะครับโอกาสเข้ารอบเนี่ย มันจะพุ่งไปถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับขาดเปอร์เซ็นต์เดียวเพราะว่า นำดินก็จะมีโปรแกรม เจอกับทางอีสเทิร์นในบ้านเกมสุดท้ายนะครับคือขาดไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กรณีสมมติว่า ราชันมังกรชนะ สองศูนย์ อย่างเงี้ยนะครับ นำดินจับพลัดจับผลูกลับไปไปเล่นในบ้านถล่มอีสเทิร์น แปดศูนย์ เงี้ยนะครับแล้วเรา บุกไปแพ้กัมบะโอซาก้านี่ก็มีโอกาสตกรอบเหมือนกันแต่อย่างที่บอกว่าเกมนี้มันก็เป็นการตัดสินอนาคตของราชบุรีอย่างต่ำชนะนำดินก่อนด้วยระยะห่างสองลูกนะครับแล้วเดี๋ยวว่ากันในอนาคตหรือจะถล่มทลายมากกว่านี้ก็ก็พลิกโมเมนตัมได้เลยก็มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรคู่นี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกาเหมือนกันโหมันมากจริงๆนะคุณผู้ชมสองคู่นี้ถ่ายทอดสดผ่านทาง บี จี Sport นะครับเรียกได้ว่าเป็นสองสโมสรตัวแทนจากประเทศไทยที่เรียกสถานการณ์ค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงต่อการตกรอบนะครับแต่ก็ยังมีสถานการณ์ที่จะพอเป็นไปได้อยู่นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยขออนุญาตปิดท้ายนะครับกับหลังเกม ที่ทีมฟุตบอล ยูสิบเจ็ด ปีทีมชาติไทยครับเปิดบ้านถล่มชนะทางด้านของมาลดีฟแบบถล่มทลายเจ็ดประตูต่อหนึ่งเนาะ ได้ประตูขึ้นนำตั้งแต่นาทีสิบเก้านะครับจากสุทธิพงษ์เอกบัวนาทียี่สิบหกจากพระสุธามั่นเหมาะนาทีสามสิบสี่ครับลูกยิงไกลสุดสวยของอาชิรวัตรวาปีฝ้ายนะครับครึ่งแรก สามศูนย์ ครึ่งหลังกลับมาในไทยหนี สี่ศูนย์ นะครับจากทางด้านของปกรณ์สุทธิประภานาทีห้าสิบหกหนีไปเป็นห้าประตูต่อศูนย์นะครับอาชิรวัตรวาปีฝ้ายยิงประตูที่สองของตัวเองในเกมนี้ และแม้ว่าทางด้านของมาลดีฟเองเนี่ยจะได้ประตูตีไข่แตกนะครับจากโมฮัมเหม็ดจาวิสแต่ว่าเราก็ยิงคืนมาอีกสองประตูนะครับ จากทางด้านของอาชิรวิทย์ล้าจอมใจนะครับแล้วก็อีกหนึ่งลูกก็คือทางด้านของ พิชยะวุฒิชัยนะครับจบเจ็ดประตูต่อหนึ่งไทยเก็บชัยชนะสองเกมรวดนะครับหกคะแนนเต็มก็ต้องไปรอวัดนัดที่สามกับเติร์กเมนิสถานนะครับในวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนี้ต่อไป หลังจบเกมการแข่งขันนะครับกุนซือชาวเยอรมันอย่างมาโค ก๊อกเคิลนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมฟุตบอล ยูสิบเจ็ด ปี ก็ออกมาเปิดใจว่ามันยากเล็กน้อยในการเข้าสู่เกมเกมนี้เพราะหลายคนเริ่มด้วยความประมาททำให้เกมมาสะดุดบ่อยแล้วก็เสียเวลากับหลายอย่างมันไม่ง่ายเลยซึ่งเป็นบทเรียนที่นักเตะต้องเรียนรู้จากเกมนี้บางคนในทีมเกมนี้เป็นเกมแรกทีมชาติไทยของพวกเขาก็อาจจะประมาทและพยายามทำผลงานที่ดีที่สุดออกมาเพื่อประเทศไทยสุดท้ายผมคิดว่า เราเหมาะสมที่จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ และเป็นการชนะด้วยสกอร์ เจ็ดประตูต่อหนึ่ง มันเป็นชัยชนะนัดที่สองติดต่อกันของพวกเรา และเราต้องมองต่อไปในเกมข้างหน้า จุดแข็งของเราคือเรามีนักเตะพรสวรรค์หลายคน แต่สิ่งสำคัญคือต้องสู้ด้วยสปิริต เราอยู่รวมกันมานานกว่า สิบหก วัน เราได้สร้างทีมสปิริตดีขึ้นมากๆ ทุกคนพยายาม เป้าหมายของเราคือการเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม และไปรอบสุดท้ายในการชิงแชมป์เอเชียที่ซาอุดิอาระเบียให้ได้ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องสู้ด้วย mindset ที่ดี คุณต้องมีความสามารถหลากหลาย มี mindset ที่ดี มีจิตใจที่แข็งแกร่ง หากขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปเนี่ย ความสำเร็จก็อาจจะมาได้ยากนะครับ โอ้โห พูดได้ดีมาก เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ยูสิบเจ็ด ปีไทยจะทำได้ตามเป้าหรือไม่ หลังผ่าน สอง เกมแรกที่ไม่ยากเท่าไหร่ แล้วก็ผ่านมาได้อย่างสำเร็จนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้รวมไปถึง ซีเกมอัปเดตในช่วงนี้ด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ คลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ